ทัวร์นาเมนต์ที่เอานะคนทุกคนมันก็คิดเหมือนกันหมดว่าถ้ามันไม่ได้แชมป์คิงส์คัพเนี่ยมันอาจจะไม่เป็นทัวร์นาเมนต์สุดท้ายของอิชิไป
เออ
ก็ไม่รู้ว่ามันจะเป็นอย่างนั้นจริงหรือเปล่าดิ
อืม
แต่ว่ามันก็ไม่ควรจะปลดจากคิงคัพนะ ในมุมมองนะเพราะว่าให้ทำคือยังคิดเหมือนเดิมว่าให้ทำตอนเอเชียนคัพ
เออ
รอดหรือไม่รอดนั่นแหละ
เออ
อืม
ถ้าถามผม
เนี่ยคุยต่อเลย
อ่ะไปเจอเขามา <laughs> เขาพูดเป็นนัยยะ
อ่า อืม
เขาพูดเป็นนัยยะนะ เขาบอกว่า เขาก็จะตั้งใจทำงานเต็มที่ให้
อืมอืม
ตามที่เหลือในสัญญาตามที่ได้ครบสัญญานะพูดประมาณเนี้ยประมาณเนี้ยพี่จ่ายแปลมาประมาณนี้นะ
อืมอืม
คือนัยยะเนี้ยมันหมายความว่า จะทำแค่จะหมดสัญญาเหรอ แล้วยังไงต่ออ่ะถ้าจะทำแค่จะหมดสัญญาเท่ากับว่าสัญญาทั้งหมดปีหน้าถูกปะ
ใช่
วันเดือนกรกฎาคมปีหน้าถูกปะ
ถูกต้อง
อ่ะพอสัญญาหมดปีหน้าอ้าวปีหน้าไม่ทำแล้วไม่เอาอะไรแล้วเหรอ คุณมีเวลาแค่อีกแค่ปีเดียวคุณไม่เอาอะไรแล้วเหรอปล่อยจอยเหรอหรือว่าทำไปเรื่อยๆเหรอ คือในความหมายของมันเนี่ยหมายความว่า ความตั้งใจทำเต็มที่จนครบสัญญาเนี่ยมันมี2แบบแบบแรกคือถ้าครบสัญญาแล้วถ้าเต็มที่แล้วจะไปต่อหรือเปล่ากับถ้าเต็มที่แล้วแล้วมันได้แค่นี้จะออกหรือเปล่าหรือว่าแบบทุกวันเนี้ยคนตั้งคำถามคนเริ่มไม่ชอบเยอะเมื่อก่อนอะ
อืม
อิชิทำอะไรก็ถูกไปหมด
เข้าใจ
เมื่อก่อนทำอะไรก็เป๊ะโอ้ยดูสุดยอดมากโน่นโค้ชญี่ปุ่น
ด้วยผลงานไง
Japan way โน่นนี่นั่นแต่หลังๆอ่ะทำอะไรก็ดูจะมีคำถามอยู่ตลอดเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
คนมันก็เลยแบบพูดได้ว่าเอาแล้วถ้าไม่ได้แชมป์คิงส์คัพอ่ะจะได้ไปไม่ได้ไปต่อแล้วโหมันบอลอุ่นเครื่องอะพ่อ ถูกป่ะเราจะมาปลดโค้ชกับบอลอุ่นเครื่องผมว่ามันไม่ใช่อ่ะ
<coughs> มัน อยู่ที่ว่าสมาคมคุยกันยังไง กับจ็อบที่บอก
อืม เห็นด้วยพี่
ไอเราอะวิเคราะห์ได้ไม่ผิดหรอกคนจะ
อืม
อืม
คิดว่าจะจบคิงคัพแล้วปลดก็ได้
นั่นแสดงว่าสุดท้ายทุกคนก็มองเห็นเหมือนกันว่าเราอยากเห็นโค้ชสักคนหนึ่งอะทำครบสัญญา
อืม
ใช่
แต่สิ่งหนึ่งที่ทุกคนรับไม่ได้แน่อันนี้พูดได้เลยแล้วผมคิดว่าทุกคนคิดเหมือนกันคิงส์คัพเป็นไงผมไม่รู้แต่ถ้าคุณไม่ได้ไปเอเชียนคัพรอบสุดท้ายผมบอกเลยว่าอิชิไม่ควรให้สมาคมไล่ออกผมขออนุญาตพูดตามตรงคุณควรลาออกเองเพราะ
เห็นด้วย
นี่คือความผิดหวังของฟุตบอลไทยที่คุณมาทำเราอยากให้คุณมาทำเพราะเราหวังมันจะดีกว่า
อ่า อ่า
แต่วันนี้ทัวร์นาเมนต์ที่เป็นรายการหลักๆเขาเรียกว่าตกขบวนภาษา
อ่าไปหมดละ
แม่งไม่ได้ไปหาสักอันอะไรเงี้ยมันก็ไม่ได้
นี่
ต่อไม่ต่อสุดท้ายบอลวัดกันที่ผล
เออถูก
อืม
เอาเหอะคุณจะเล่นระบบอะไรคุณก็เล่นไปเถอะ มันวัดกันที่ผล
อืม
อืม
ถูกไหมนี่บอลโลกก็ตกรอบไปแล้วได้เอเชียน
ใช่ใช่
ใช่
คัพตกอีกอะ
ก็ชิบหาย
ความเสียหายมันเยอะ
ใช่อะดิ
ชิบหายเลย
คุณจะขาดโปรแกรมในการเล่นดีๆไปอีกตั้งเป็นปีๆอ่ะ
เห็นด้วยครับ
เออก็ดู
การพัฒนามันจะสะดุด
บอลหญิงอะ เป้าหมายจะไปบอลโลกตกรอบคัดเลือกชิบหายเลย
อะไรอย่างนั้นน่ะ
อืม
รออีก6 ปีอะ
เพราะฉะนั้นเอเชียนคัพมันสำคัญมันก็ต้องดูที่ตรงนั้น